I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ iPod Classic Generation ที่ 7 หรือว่า iPod Classic Gen 7 นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ลองใช้งานได้ลองสัมผัสเขามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างนะครับ iPod Classic Gen 7 นะครับก็เป็น iPod รุ่นสุดท้ายนะครับผมสำหรับตัว iPod Classic เนาะตัวนี้นะครับที่ผมได้มาก็ได้มาเป็นตัว 160 จิกนะครับก็เป็นตัวรุ่นสุดท้ายพอดีเลย ได้มาเป็นงานแบบครบกล่องเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้ามือ2เนาะแต่ว่าสภาพเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ถ้าย้อนกลับไปสมัยเมื่อก่อนตอนที่เขาวางจำหน่ายนะครับ ก็น่าจะเกือบจะ 10 ปีแล้วใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปเห็นเขานะครับ ครั้งแรกเลยเห็นตอนที่เดินผ่านร้านตู้แถวมาบุญครองนะครับ ตอนนั้นก็ไปเดินเล่นเนาะก็เราก็รู้แหละว่าเขาเป็นเครื่องเล่น MP3 นะครับ แล้วก็เห็นตัวจอของเขาเนี่ย เฮ้ย มันใส มันสวยมากๆเลย เอ้ย ตัวเล็กขนาดนี้เนี่ย มันเป็นจอสี มันแสดงผล มันเล่นวิดีโอได้ด้วยเหรอ เพราะว่าเมื่อก่อนมันก็ส่วนมากก็จะเป็นมือถือที่แบบ เฮ้ย จอเล็กๆนะครับ ก็เราก็ลองถามราคาเขา เขาขายมือ 2 ก็ประมาณ 7,000 8,000 ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เฮ้ย มันแพงมากเลยนะ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ครอบครองหรือว่าได้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเราเรียนอยู่แล้วเราทำงานพาร์ทไทม์นะครับ แค่กินไปวันๆเนี่ยก็ลำบากพอแล้วนะครับ ขนาดขึ้นรถเมล์ยังรอขึ้นรถเมล์ฟรีเลยเนาะสมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็โอเคครับ วันเวลาผ่านไปเราก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาจากกลุ่ม iPod Classic นะครับ ก็คือได้มาในราคาประมาณ 4,500 ประมาณนี้ครับ เพราะว่าผมขับรถไปรับเอาเองนะครับ ก็ถามว่าแพงไหมสำหรับตัวผมเองแล้วผมมองว่ามันแพงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อแลกกับเฮ้ยความรู้สึก เมื่อแลกกับคุณค่าที่เราได้มานะครับ ผมถือว่ามันคุ้มครับผม เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกว่าจะหาเครื่องที่แบบเฮ้ยสวย แล้วก็งานครบกล่องได้ขนาดนี้เนี่ยก็หาค่อนข้างยากนะครับ ถามว่าเขามีขายไหมตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็นเครื่องที่แบบสภาพไม่ค่อยสวยมากเนี่ยก็มีขายนะครับ ตามกลุ่มตามอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขายเนาะ หรือว่าดูตามตัวร้านค้าของทาง Facebook อะครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับว่า iPod Gen 7 โอ้โหโผล่ขึ้นมาเพียบเลยครับ แต่ว่าสภาพเนี่ยเราก็ต้องเลือกดูดีๆแล้วกันนะครับ ก็โอเคครับตัวนี้นะครับ ก็ผมได้ลองสัมผัสได้ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวผมเล่า feeling ในการฟังเพลงให้ฟังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาดูตัวกล่องของเขาก่อนแล้วกัน ตัวกล่องของเขานะครับ ก็นี่ครับผมโชว์ก็คือแบบนี้เลยนะครับ ตัวกล่องของเขาตัวตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวดีไซน์ของเขาเนาะนี่ครับผมด้านนี้ก็จะเป็นตัว iPod Classic นะครับ ก็เป็นรุ่นสุดท้าย 160 จิกนะครับ รุ่นสุดท้ายของเขาเนี่ยก็จะเปิดตัวมาประมาณปลายปี 2009 นะครับ ถ้าวางจำหน่ายปีสุดท้ายก็เป็นตัวปี 2014 เนาะ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับ ตัวกล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหลังก็เหมือนกล่อง iPhone ทั่วไปครับ นี่ประมาณนี้เลย แกะกล่องออกมานะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกล่อง iPhone เลยครับ ความ หนาความอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกล่อง iPhone เลยนะครับ แกะออกมาก็จะเจอ iPhone สมัยเมื่อก่อนเนาะเขาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์แล้วก็คู่มือครับผมคล้ายๆกันเลยครับ ก็มีสติกเกอร์ยังอยู่ครบ แล้วก็มี คู่มือนะครับผมก็สามารถอ่านได้ ใช่ไหมครับแล้วก็อุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็คือพี่ที่ผมรับต่อมาเนี่ยเขาเป็นคนเล่นตัว iPod อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอุปกรณ์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้เลยหูฟังเนี่ยเขาก็ซื้อเพิ่มเนาะแล้วก็สายชาร์จเขาก็มีอยู่แล้ว ดังนั้นตัว ที่ผมได้มาก็เป็นงานที่แบบเฮ้ยยังไม่ได้แกะออกมาเลยนะครับ ตัวหูฟังนะครับก็เป็นหูฟังที่แบบเป็น ดีไซน์เหมือนตัว iPhone 4 iPhone 4S นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะเป็นดีไซน์ที่ตั้งแต่ iPhone 5 เนาะ นี่นะครับก็จะเป็นหูฟังที่แบบ โอเคนะผมว่าเสียงตัวนี้เนี่ยดีมากๆเลย แต่ผมไม่กล้าแกะออกมาใช้งานเหมือนกัน ตัวสายชาร์จของเขานะครับก็เป็นแบบ 30 pin นะครับก็จะใหญ่ๆยาวๆหน่อย รุ่นสุดท้ายก็ iPhone 4S นะครับ แล้วก็จะมีตัวถาด dock ตรงนี้นะครับผมนี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับแล้วก็ตัวเครื่องอยู่ตรงนู้นเนาะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ หัวชาร์จไม่มีนะครับ ก็ใช้กับ iPhone เอาแล้วกัน <laughs> ก็โอเคครับ นี่คือตัวกล่องของเขานะครับ สวยมากครับ กล่องดูดีมากๆเลย ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันนะครับ ว่าเฮ้ยจะมีโอกาสได้แบบเป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าเราได้แต่มองได้แต่ดูเนาะสมัยเมื่อก่อนนะครับ ก็โอเคครับ ตัวเครื่องอยู่ในมือผมแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำออกมา2สีจะมีสีดำแล้วก็สีเงินนะครับ สีที่ผมได้มาจะเป็นสีดำก็นี้นะครับ ประมาณนี้เมื่ออยู่ในมือแล้วก็นี่ครับ น้ำหนักก็มีพอประมาณครับ อันนี้คือทางด้านขวามือนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ด้านหลังก็เป็น iPod บอกความจำนะครับ 160 จิกนะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลย ส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวปุ่มล็อก เวลาเราฟังเพลงเอาใส่กระเป๋าเราก็กดล็อกไว้นะครับ เวลาเราสัมผัสโดนตรงนี้เนี่ยเขาก็จะไม่ทัชให้เรานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นตัวแจ็ค 3.5 เนาะ ด้านท้ายนะครับจะเป็นตัวพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ก็จะเป็นแบบ 30 pin นะครับ เอาไว้ชาร์จ เอาไว้ sync นะครับผม ก็เอาไว้เสียบเวลาสมมุติว่าเครื่องเสียงมีที่เสียบแล้วก็เสียบเปิดเพลงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียงจะดีมากๆเลย ก็นะครับประมาณนี้ก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมชุบผิวนะครับ ก็จะเป็นสีดำเนาะส่วนด้านหลังของเขานะครับจะเป็นสแตนเลสขัดเงานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะรักษาดูแลยากมากๆเลยนะครับ ก็คือ อยู่ยังไงก็มีรอยครับ ยกเว้นเราไม่ได้ใช้งานเราเก็บไว้ในกล่องถึงจะไม่มีรอยนะครับ ถ้าใช้งานเนี่ยยังไงก็เป็นรอยเนาะตัวนี้เนี่ยเขาติดฟิล์มมาแล้วนะครับ ก็ยังเกิดรอยเลยนะครับ ตรงขอบเนี่ยก็ยังเกิดรอยเลย ดังนั้นที่ผมได้มาเนี่ยถือว่าพี่เขาเก็บรักษาดีมากๆเลยนะครับ ก็ยังมีความเงายังมีความสวยครับผม ก็คงต้องใช้ระวังระวังนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัว ข้างในกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะไม่มีตัวปุ่มปิดเปิดนะครับ ถ้าเราจะเลิกฟังหรือว่าเราจะหยุดเขาก็คือกด sleep แล้วก็ ให้เขาพักไปเลยนะครับ แล้วก็กดปุ่มล็อกปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อที่แบบว่าเวลาสัมผัสไปโดนเนี่ยเขาจะได้ไม่ตื่นนะครับ ถ้าเราอยากจะปลุกเขาเราก็กดขึ้นมาปุ๊บเขาก็ตื่นแล้ว ก็อันนี้คือวิธีควบคุมนะครับ ตรงนี้เราก็ใช้วิธีหมุนแบบนี้เอานะครับปึ๊บหมุนแบบนี้เอาเนาะ สไลด์แบบนี้เอานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหน้าเมนูนะครับ กดถอยกลับเนี่ยคือหน้าเมนูของเขาแล้ว เวลาเราจะกดเข้าไปนะครับ เราก็กดปุ่มกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าเมนู Music นะครับ ก็เอาไว้ฟังเพลงเนาะ ติ๊กลงมาเลยนะครับ นี่เราก็เลือกได้ ก็จะมีแยกเป็นอัลบั้ม แยกเป็นกลุ่มไว้นะครับ ถ้าผมจะฟังเป็นเพลง ผมก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ เราก็เลือกเพลงที่เราต้องการเลยนะครับ ก็สมมุติว่าผมติ๊กปุ๊บเข้าไปเนาะ เสียบหูฟังฟังเพลงไปครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็กดถัดไปนะครับ กดได้ครับ ถ้าจะเพิ่มเสียงก็หมุนแบบนี้เพิ่มเสียงได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะกอให้มันแบบเพลงไปข้างหน้านะครับ ให้เรากด ปุ่มกลางตรงนี้ปุ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะกอให้เขาไปข้างหน้าได้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ แล้วก็กด หยุดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเวลาที่เขาเดินเนาะ ถ้าเราจะกดย้อนกลับนะครับ ก็กดถอยหลังกลับแบบนี้ครับ กดตรงเมนูเขาก็จะย้อนกลับไปเมนูก่อนหน้านะครับ ก็อันนี้เป็น music อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ก็ดูวิดีโอได้ แต่ว่าผมไม่ได้แบบ sync ลงนะครับ ก็ sync ผ่าน iTunes นะครับ มี Photo Extra Extra ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว มีปฏิทินเนาะ มี contact มีนาฬิกาปลุก มีเกม มีโน้ตนะครับผม มีประมาณนี้เลย กดย้อนกลับก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นปฏิทิน ตัวนี้ก็จะเป็นเอาไว้เล่นเพลงแบบสลับเพลงนะครับผม อันนี้เป็นโหมด sleep อันนี้เป็นเพลงที่เราเล่นอยู่ ตัวหน้าเมนูตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่งได้นะครับ โดยมาที่ตรง setting นะครับ setting กดเข้าไปนะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเครื่องเราเป็นรุ่นไหน เราติ๊กเข้าไปเลยนะครับ ก็จะบอกความจำเนาะ บอกว่ามีเพลงกี่เพลง มีรูป มีเกมกี่อันนะครับ เขาก็จะบอก มี serial อะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเมนูเล่นเพลงที่แบบสลับนะครับ ด้านบนเนี่ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บอันนี้เป็นเมนูนะครับ นี่อย่างที่ผมพูดไปคือเราอยากจะโชว์ไหนตรงหน้าเมนู เราก็สามารถติ๊กเลือกติ๊กออกได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้เลย ก็ Music Menu นะครับ สามารถปรับแต่งได้ Volume Limit ตัวนี้เราสามารถที่จะ บังคับเสียงให้แบบเวลาเร่งสุดแล้วให้เสียงมันสุดที่ตรงไหนได้นะครับ สามารถเลือกได้ แต่วันนี้ผมก็ปรับไว้สุดเลย ตรงนี้ก็จะมีตัวเวลาพักหน้าจอนะครับ ตัวนี้ก็มีแสงหน้าจอตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เนาะว่าจะให้เขาสว่างแค่ไหนนะครับ ตัว EQ นะครับ สามารถปรับได้ Equalizer นะครับผมก็เลือกตามความเหมาะสมเลย แชปมี นี่นะครับผมมีวันที่มีภาษาตัวนี้นะครับจะไม่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เวลาเพลงที่เป็นเพลงภาษาไทยเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นข้อความนะครับ ก็จะแบบเว้นว่างไปเลยเนาะจะขึ้นแต่เฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเพลงเรามัน อยู่ตรงไหนนะครับ นี่ก็โอเคครับ กดกลับ อันนี้คือ นี่คือหน้าเมนูของเขานะครับ มีแค่นี้จริงๆ ก็คือนี่คือหน้าแรกสุดเลย เป็น music เป็นวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากฟังเพลงเราก็ติ๊กเข้าไปหน้าฟังเพลงเนี้ยครับ มีประมาณนี้จริงๆครับ ใช้งานง่ายมาก ตอนแรกนะครับ ผมได้มาผมก็กังวลนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยจับไม่เคยสัมผัสเลย เราก็กังวลว่าเราจะใช้งานเป็นไหมนะครับ แต่ว่าพอมาลองดูโอ้โห ถือแป๊บเดียวเป็นเลยครับ ใช้งานง่ายมากๆ ก็เนี่ยประมาณนี้ถ้าเราจะเลิกฟังนะครับ เราก็กดมาหน้าหลักแล้วก็กดมา sleep กดปุ๊บให้เขานอนนะครับ แล้วก็ล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้เขาก็คือเขาก็จะนอนและเขาก็จะพักไปนะครับ แบตเตอรี่ก็จะ save ไปเนาะแต่ถ้าใครที่แบบทิ้งไว้เลยอย่างเงี้ยแบตเตอรี่เขาก็จะกินไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับสำหรับการใช้งานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวเสียงเพลงล่ะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสียงเพลงผมชอบนะ ผมโหยหา feeling ในการฟังเพลงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เมื่อฟังผ่านหูฟังที่แบบเฮ้ยเสียงตัวที่เราชอบนะครับ ยิ่งแบบโอ้โหจับคู่เข้ากันดีมากๆเลยนะครับ ก็คือผมว่าถ้าเสียงเนี่ยมันแล้วแต่คนแล้วกันนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมชอบเบสนิดๆนะครับเนี่ยโอ้โหฟังออกมาแล้วแบบเสียงเบสตึ๊บๆมากๆเลยนะครับ ก็คือฟังแล้วเราได้หวนได้รำลึกถึงช่วงเวลาที่เราเอ้ย ที่เราผ่านมาเนาะเราอยากได้เรามองเห็นแล้วเราแบบเราไม่มีตังค์ซื้อครับช่วงเวลาที่เราลำบากใช่ไหมครับ มันก็ทำให้เราคิดถึงเนาะว่าเอ้ยขนาดช่วงเวลานั้นเรายังผ่านมาได้เลย ถ้าตอนนี้เราเจอปัญหาเราเจออุปสรรคเราก็ต้องผ่านให้มันไปให้ได้สินะ เพราะว่า เนี่ยครับผมมันก็ทำให้เรานึกถึงวันเวลาตรงนั้นนะครับ ถามว่าถ้าเราฟังผ่านตัว iPhone ล่ะมัน เป็นยังไงบ้างพี่ iPhone มัน เสียงไม่ได้เลยเหรอพี่มันก็โอเคนะ ผมว่าถ้าผมฟังผ่านตัว iPhone SE ตัวปี 2020 เนี่ยมันเสียงเป็นยังไง ผมว่าเสียงมันก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าเวลาฟังแล้วครับ ถ้าฟังผ่านตัว iPod เนี่ยมันจะได้คุณค่าทางจิตใจมากกว่าเนาะ อันนี้มันเป็นคุณค่าที่แบบเราวัดไม่ได้นะครับ ถ้าถามความคุ้มค่าจริงๆอ่ะมันไม่มีความคุ้มค่าเลยนะครับ ถ้าแบบถามถึงความคุ้มค่าการใช้งานเนาะ เพราะว่าเราฟังผ่าน iPhone ก็ได้ครับ ฟังใน YouTube ฟังใน Steam เนี่ยก็ได้นะครับ แต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจครับผม เวลาเราได้ฟังเพลงที่เราชอบ เวลาที่เราได้หยิบเราได้สัมผัสขึ้นมาครับ มันทำให้เราแบบเฮ้ย เรามาถึงจุดนี้แล้วนะ จุดที่เราได้ของในสิ่งที่เราต้องการแล้วนะ ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมา <laughs> ประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับตัว iPod Classic Generation ที่ 7 นะครับ สิ่งหนึ่งที่ควรระวังเลยนะก็คือในเรื่องของการแบบกระแทกนะครับ เวลาตกหล่นเนี่ย เพราะว่าตัวฮาร์ดดิสก์ของเขานะครับก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เหมือนฮาร์ดดิสก์ในตัวโน้ตบุ๊กอะครับ ก็คือแบบเป็นฮาร์ดดิสก์แบบเก่าครับ เวลาตกกระแทกอะไรอย่างเงี้ยก็จะชอบมีปัญหานะครับ ดังนั้นอันนี้เนี่ยก็ต้องระวังดีๆแล้วกันนะครับ ส่วนฝาหลังเนี้ยก็คือเขาเงาครับ มีรอยแน่นอน เราก็ต้องระวังดีๆเนาะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาย้อนวันวานให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เคยใช้งานนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีกลุ่มที่คนเขารักเขาชอบเขาเล่นอยู่นะครับใครที่อยากจะไปศึกษาอยากจะไปลองดูก็พิมพ์ใน Facebook ได้เลยนะครับว่าเป็น iPod Classic นะครับก็จะเด้งขึ้นมาเลยทั้งกลุ่มขายทั้งกลุ่มคนที่แบบเขาโชว์ตัว iPod กันนะครับผมก็โอเคครับคลิปนี้พูดคุยให้ฟังประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ